ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ตัว นี่แกะมาจะเป็นงี้นะเพื่อน ทาได้ดีจริงนะนี่ดู
อือหือ ทาข้างในทาข้างในพอทาข้างใน
มากูจะทาทั้งหมดอ่ะไม่ได้เหรอ
ทาข้างในก่อนทาข้างในเดี๋ยวเออทาข้างใน
อืม
อุ้ยสวยนะ เอ้ย
Wow!
สวย
You live sexy.
อุ้ย
I'm sexy.
เขาบอกว่า
<laughs> No,
เซ็กซี่แล้ว
Lip sexy
you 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 no sexy. You live sexy.
อ๋อลิปเซ็กซี่
Yeah.
You live sexy. You you fuck sexy.
ปากเซ็กซี่
เขา พูดไทยได้นะเนี่ย
You no sexy.
ฮะ
I'm sexy.
You don't sexy.
My body sexy ด้วย
You fuck sexy.
อ่ายอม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 
Yum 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 yum. Oh.
ยอมยอมยอม
<laughs> Ten color, ten color.
ลิปมีทั้งหมดสิบสี่ค่ะ
เย้
Sexy.
มีมีทั้งหมด
เพื่อนๆ กดที่ตะกร้าซื้อได้เลย ผมจะบอกให้ว่าวันนี้ของดีแล้วก็ราคาไม่ไม่สูงมากด้วย จริง ๆ ของดีจริงใครลองคือทีมงานน่ะได้ไปใช้คือ
พี่เจลองแล้วพี่เจลองแล้ว
คือใช้กันไม่หมด
ค่ะค่ะ
หน้าจอก่อน
โอ้โหนี่มึนเลยตาจะบอดแล้วเนี่ยแสงโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย
สปอตไลท์ห้าตัว
มีสปอตไลท์อยู่ห้าตัวทุกคน
ต้องต้องลองถามส่วนรวมก่อน ถ้ามืดเดี๋ยวผมจะปรับไฟข้างๆให้ เอาให้เพื่อนๆตาแตกกันมาเลย
จริงเหรอ
มืดปะ
ไม่มืดอ่ะ
ไม่มืดนะ คือมึงค่ะ
สวยนะทุกคนปรับแสงหน้าจอโทรศัพท์กันหรือยัง
ข่าวกว่านี้ก็เป็นแวมไพร์แล้ว
กูเนี่ยเป็นแวมไพร์มาเจ็ดวันแล้วเพื่อน
เอ่ย
อืม
ตากูแทบแตกเลย เจ๊ปูกูก็ไม่รู้ไม่เคยมานั่งหน้าไฟ
เห็นได้ข่าวว่าน้ำหนักขึ้นมานิดนึง
เจ็ดโลไม่นิดละเพื่อน
ทำไมมีความสุขหรืออะไรพูดไป
น่ารัก
แดกของเหลือของเขา
<laughs> แล้วเขาชอบกิน
กินทั้งวันแล้วกูก็แดกของเหลือ
ว้าว
เห็นของเหลือไม่ได้
น่ารัก
ไม่ได้
น่ารักไหมมีใครอยากได้ตุ๊กตาบ้างคะ
อุ้ยตุ๊กตาน่ารักจังเลยตุ๊กตาอะไรอ่ะ
เฮ้ย ยอกอ่าเนี่ย
Gift
K K
K
เขาให้เธอถือเขาให้เธอถือเออถือ
เหยียบตีนครับ โอเค K Korea say K
K
no
ใครอยากได้ตุ๊กตาจะอยู่ที่ตะกร้าหก
แบ
ผม bear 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 곰 곰 곰 Korea say 곰
นะคะ ทุกคน
ใครอยากได้ตุ๊กตาคู่แบบที่แน็กกับกามินถือนะคะอยู่ที่ตะกร้าหกเลยนะคะ
กาเมนอนาจออนาจอแก
ได้ได้ลิปสามร้อยห้าสิบ
เออ
อ๋อตะกร้าเนี้ยมันจะมี
แท่งด้วยนะ
นี่อยู่นะคะซึ่งจะมีนี่อยู่นะคะซึ่งราคาเท่าไหร่
เออ
ราคาเหลือเหลือเก้าแปด
นี่
เก้าเก้าเก้านะไปดูในตะกร้าแล้วราคาเหลือเท่าไหร่นะ
before you and me อ่ะ
คะ
your your channel live
อ๋อ
เป็นเซ็ต
อ่ะ
โอเคโอเคค่ะ
ใหญ่
กามินนี่กามินนี่จ้าบมากด้วยเวลาอยู่ในไลฟ์เกาหลีอ่ะชาลีชาลีพอจริงปุ๊บนะ
ได้ค่ะ ทำไมทำไม
ชาลี อ่ากูเนี่ยจะเข้ากูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้อนาโจ
เออ
เงียบเงียบเงียบเห็นไหมเออ
ไหนนะโจใหม่อีกรอบดิ
อนาโจ เป็นไงล่ะบอกแล้ว
Lip color is สวยสวยสวย very สวย
ไอ้เบสมึงขำอะไร
ten color ten color สีสวยสีชัดเอ่อทาได้สองด้านทาได้สองด้าน
ไม่ได้แล้ว เขาเขาไม่เคยขาย
two color two color color ทาได้สองด้าน and style สาวเกาหลีเกาหลีเกาหลี กามิน style I like I like 막내 막내 lip very good.
อ๋อมักเนลิ
ขอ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 ลิปติกหน่อยได้ไหมครับผมเออต่อ
어,막
เออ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 
สีเนี่ยคือเหมาะอ่ะกันมาอธิบายเรื่องสีก่อนว่า
เอางี้คือสีอะมีทั้งหมดสิบสี่ด้วยกันนะคะสิบสี่ด้วยอีกแท่งหายไปไหนอยู่นี่สิบสี่ด้วยกันนะคะ
อืม เออ
ซึ่งสองฝั่งเนี่ยมันมีเออมันทาได้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วมันเหมือนมีผสมกอสอยู่ด้วยเนาะพอทาปุ๊บปากมันจะวาวนะคะ
อืม
วาวดูสุขภาพดี
ตอนตอนนี้ผมพูดตรงเลยผมพูดจริงว่าตอนนี้ผมกับทีมงานนะใช้ตัวนี้แทนทุกตัวผมเวลาที่คนใช้เลยผมจะให้ทีมงานเลิกใช้ทุกตัวเพราะว่าเขาจ้างกูไงนึกออกปะ
ทาน เออ เอ๊ะอ่ะจ้างปุ๊บก็ต้องใช้
แล้วกูผมเนี่ยจะใช้จนกว่าจนกว่า
อะไรจนกว่าจะอะไร
จนกว่าจะมีคนจ้างใหม่แต่ว่าไม่มีผมทำกับเขาอีกยาวนานอันเนี้ยเอ
คนจ้างใหม่ อ่าแต่ลิปลิปเขาดีเพราะว่าจริงๆส่วนผสมอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในอ่ะมันมันบำรุงปากด้วย
อแต่ว่า อย่า แป๊บนึงแป๊บนึงแฟนจะพูดอะไรฟังก่อนอย่า
อุ๊ยอะไรนะคุณว่าอะไรนะ
อย่า
ใครนะ
Yeah, what?
พูดใหม่สิใครนะ
찰리
What do you want to say? What?
찰리 you you uh, lip color
Yeah.
어, 아 이게 호 lip color five five lip color five 아 blush color ten ten color 아 아닌가?
อืม
아 블러셔가 타 아, sorry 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 ทุกคน sorry blusher
Sorry, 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 sorry.
blusher five color lip ten color your choice
อืม
your choice I I I
เนี่ยชอบอันนี้
but color choice please one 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 color choice
นี่ yeah one อันนี้
please no
ทาให้ดูหน่อยเขาบอกว่า
<laughs>
no
เออ
เลือกลิปมาหนึ่งอันแล้วทาเขาหน่อยสิเออเลือกลิปมาสักหนึ่ง
ได้
สวยสวยมาก
อัน
ถ้าเหมาะกับเขานะผมดู ก่อน
Your choice
ให้ชาลีทาได้ไหมชาลีชาลีทา
นี่นี่ yeah
yeah อืมจากที่ดูแล้วเนี่ยนี่นี่อันนี้นี่นี่
อ่า
Here?
yeah
Okay, okay. Uh,
ไปทาใกล้ๆค่ะ
okay.
โอ้จะมีช็อตทาลิปกันซะด้วย จังหวะนี้นั่นแน่เหมือนกูเป็นกอขอคออะไรอยู่ตรงกลางอ่ะขยับให้หน่อยนะกันนะ
My lip, lip color.
อ่า color เลือกเบอร์อะไรคะ
Yes.
บอกเบอร์หน่อยค่ะ คุณแน็กคะ
Here.
ที่ตูดที่ตูด
ตัวกูเหรอ
Uh, here.
ไม่ตูดลิปอะ
เบอร์สิบ
นี่เบอร์สิบ
아, 아, 이거는 안 해.
เธอท้ายเขาสิ
어.
นี่ร้อยเขาท้ายผม
เธอท้ายเขาสิ
เฮ้ยอ้าว
อุ้ยอุ้ยอะไร
Sorry.
มาครูบอลเนี่ยมันแรงเป็นงี้แหละ
ติดตาอะไรติดตา เอ้ย
You, you
No you you อ่ะ
can. Okay.
ชาลีด้วย เล่นอะไรของกูเฮ้ย
แน็กเรามาทาตรงนี้ทาลิปตรงที่แขนให้ดูดีกว่าจะได้เห็นว่าสีมันต่างกันยังไงวะ
ไม่มีใครขำมุกกูเลยเหรอเฮ้ย
아, okay, okay.
กูสายเล่นมุกเฮ้ย
Okay, focus.
อะไรอะไรอะไร
อ่ะคุยกันเลยคุยกันเลย
ไล่ไปทีสิตั้งแต่เบอร์หนึ่ง number one number one
Number one.
โอเค
ให้เราสาวคุย กัน
Okay, wait.
number one
Here, number one color, number one color.
โอเค number one color มาค่ะอุ้ยตรงไหนดีวะตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยกูดีใจมากด้วยได้เจอมึงอ่ะ
찰리.
เอาเรียกชาลีแต่ไปด้วยเอ้า
ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ